สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พบพ้อกันกับยายแหววตามเคย คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่เลาหยอดน้ำกรด ยางออกหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ยางสี่มีดเด้อค่ะ ยางสี่มีดก็หมายถึงว่ายางกรีดสี่คืนนั่นล่ะ อันนี้เพิ่นล้น
อันนี้ 2 มีด
อันเฉพาะโป๊นี่นี่ 2 มีดค่ะ เพราะว่าต้นนี้ลาวต้นใหญ่ 2 มีดได้เต็มถ้วย มาเบิ่งวิธีหยอดน้ำกรดสูตรของพ่อใหญ่ลาว เวลาลาวหยอดลาวก็สิกวนให้ได้เด้อค่ะ กวนจนกว่าน้ำยางมันเหนียว แล้วก็จั่งสิย่างไปต้นอื่น คาดว่าสิได้ขายจักมีดงวดนี่ ฮะ ห้ามีดหรือหกมีดสิขาย
ขายมื้ออื่นสิได้
ฮะ ขายมื้ออื่นนี่มื้อใดว่าซั่น พ่อใหญ่ว่า นี่คือวิธีกวน อันแนวกวนเจ้าอันเอาหยังเฮ็ดล่ะพ่อใหญ่
ในมัน
เอาในมัน แต่ว่าคันด้ามมันน่ะแม่นเหล็กแม่นบ่ ลาวก็สิเอาเหล็ก เฮ็ดเหล็ก ปลายแหลมๆ แล้วก็เสียบเข้าในหมากยาง งวดก่อนนั่นขายห้ามีดค่ะพี่น้อง งวดนี้นี่พ่อใหญ่ลาวว่าเผลอๆ หรือสิเก็บขายมื้ออื่นดูผู้ซั่น อันมันซ้า คันมันเต็มโปงสิ เวลาเฮามากรีดแกะออกแกะเข้านี่มาหยอดน้ำมันล้นมันเสีย ค่ะ สำหรับอันมือใหม่ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ วิธีหยอดน้ำกรด แต่ว่ามือเก่าเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิบ่เบิ่งดอก เพราะว่าเพิ่นเซียนแล้ว อันนี้อยากให้มือใหม่เห็นวิธีหยอดน้ำกรด น้ำยางออกหลาย เฮาก็กวน ตี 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 ตีให้มันเข้ากัน เนื้อยางกับน้ำกรดให้มันเข้ากัน ยางสิบ่ได้บวมค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางออกหลายแล้วมันก็น้ำเลี้ยงมันก็หลาย เฉพาะต้นน้อยยาง4มีด ต้นใหญ่มีดละถ้วย แต่ว่าคันกรีดมื้ออื่นนี่ก็สิช้าไปกว่านี้เดะเนาะ เธอสิมาแกะเทื่อละถ้วยเทื่อละถ้วย
แกะเบิดทุกถ้วย
แกะหมดทุกถ้วย อากาศเย็นยางก็ออกดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคืออันต้นยางที่ ถือว่า4มีดก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ส่ำนี่ ต้นมันใหญ่มันสิออก มีดละถ้วยละถ้วย อันนี้4มีด ได้ถ้วยหนึ่ง เราก็คนคนคนให้มันได้ตีเข้าใกล้กันกับน้ำกรดกับน้ำยาง ให้มันเข้ากันได้ดี เราก็จั่งย่าง ยางเราจั่งบ่บวมแฮง เอาหมากยางเสียบใส่อันใหม่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ พ่อใหญ่เทียบ เอาอันเก่าออกเสียบ วิธีเสียบเข้าไปแล้วก็ไปคนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ผู้เพิ่นบ่ทันได้ฮู้ บาดนี้ยายแหววก็สิไปหยอดแถวของเจ้าของเด้บาดนี้ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชม โสดของพ่อใหญ่ แถวของพ่อใหญ่ลาวหยอดไป อันนี้ก็สิแถวของยายแหววหยอดแล้ว น้ำยางก็ยังบ่ทันได้เซาหยดอยู่ กรีดยางตี 3 6 โมงเช้าจั่งแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิ 7 โมงกว่าล่ะค่ะพี่น้อง ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี 6 7 หยด 4 5 6 ชั่วโมงยังบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ นี่คือยาง 4 มีดค่ะพี่น้อง ต้นไหนมันออกหลายมันก็ล้น ส่วนมากมันก็ล้นนั่นล่ะ เป็นทางหลาย พุ้นยายแหววก็สิเอาแกะก้อนมันออกจากถ้วย เพราะว่ามันล้น บัดยามมันคนๆ น้ำยางใส่แล้วล่ะ เราก็จั่งเอาก้อนที่เราวางไว้ข้างล่าง ไปทับข้างบนไว้ โอเคเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปหยอดน้ำกรดมื้อนี้ของยายแหววกะขอจบลงกันเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ